จากปีที่ผ่านมากับภารกิจคิดเผื่อ สานต่อหัวใจให้ผู้ป่วยห่างไกลในภูมิภาค นั่นคือสิ่งที่พวกเราพิสูจน์ร่วมกันแล้วว่า การให้สร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง
คนไข้ของผมที่เนี้ยได้รับบริการที่เรียกว่าดีกว่าตามมีตามเกิดเยอะมากแล้วนะครับ เครื่องมือทุกชิ้นนะครับ ก็เราจะใช้อย่างคุ้มค่าและจะดูแลอย่างดีที่สุดครับ ก็ขอบพระคุณทาง AIS มาณโอกาสนี้ด้วยครับ
เพราะความหวังไม่มีที่สิ้นสุด ปีนี้เราจึงเดินหน้าสานต่อรอยยิ้ม ช่วยเหลือต่อเนื่องที่โรงพยาบาลอุ้มผาง มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เคลื่อนที่ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล และเพิ่มการแบ่งปันไปอีกพื้นที่ คือโรงพยาบาลเขาย้อย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี
คุณสุนันท์สุขสำราญค่ะ
โรงพยาบาลระดับชุมชนที่ห่างไกลจากโรงพยาบาลประจำจังหวัดเพชรบุรีกว่า 30 กิโลเมตร ขนาด 30 เตียง มีอุปกรณ์การแพทย์จำกัด แต่กลับรองรับคนไข้หลายหมื่นคน เป็นที่พึ่งของผู้คนที่หลากหลาย ทั้งคนในพื้นที่และแรงงานข้ามชาติที่ต้องการการรักษายามเจ็บป่วย และอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ที่โรงพยาบาลมีบุคลากรทางการแพทย์อยู่ทั้งหมดพยาบาล 50 คนนะคะ แล้วก็มีแพทย์อยู่ทั้งหมด 6 คนค่ะ เรามีประชากรเนี่ยที่เป็นประชากรอำเภอเขาย้อยจริงๆ อยู่ที่เกือบ 40,000 คน แต่มีประชากรแฝงอีกประมาณเกือบ 50,000 คนนะคะ
โรงพยาบาลเล็กๆ แห่งนี้ยังขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้มาใช้บริการ ขาดงบปรับปรุงอาคารทั้งภายในและภายนอก
เขาย้อยเนี่ยเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็มีประเด็นเรื่องยาเสพติดนะคะทำให้เรามีคนไข้จิตเวชที่เกิดจากการใช้ยาเสพติดเพิ่มขึ้น และทำให้เราจำเป็นที่จะต้องมีห้องแยกสำหรับผู้ป่วยจิตเวชที่มีอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดเรามีห้องจิตเวชแล้วเรียบร้อยสำหรับแอดมิดผู้ป่วยเหล่านี้ทั้งหมด4ห้อง แต่สิ่งที่เราขาดก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในห้องนี้นะคะ แล้วก็จุดพักรอของคนไข้เนี่ยก็ไม่มีเก้าอี้บางทีต้องไปยืนกันอยู่ตรงหน้า OPD ค่ะดังนั้นจุดที่เราต้องการก็คือที่นั่งรอสำหรับญาติและผู้ป่วยที่พาคนไข้มาและระหว่างรอจะเข้าไปตรวจที่ OPD หรือตรวจเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านรอรถมารับ
ในโอกาสครบรอบ 35 ปี AIS จะไม่ฉลองเพียงความสำเร็จของเรา แต่จะร่วมกันแบ่งปันโอกาสให้ชีวิตที่ยังรอความหวัง เพราะเราเชื่อว่าโรงพยาบาลที่มีความพร้อม คือการสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนในชุมชนได้อย่างเข้มแข็ง มาร่วมแบ่งปันรอยยิ้มที่ยั่งยืน เสริมพลังให้โรงพยาบาลอุ้มผางและโรงพยาบาลเขาย้อย ได้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่พร้อม เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพทางการรักษา เติมเต็มความสุข เพราะเราเชื่อว่า การแบ่งปันเพียงเล็กน้อย สามารถต่อลมหายใจให้อีกหลายชีวิต ได้ยืนและยิ้มได้